ข้องลาสกินเดอร์
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมฉันงงมากนะครับผม ใช่ครับตามชื่อเกมเลย มันเป็นเกมที่โคตรจะงงแบบ
จะไปได้
ที่สุดว่า มันต้องเล่นยังไงอ่ะโอเค ผมก็ได้เล่นมา แล้วนะครับผม สักพักหนึ่ง กูก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำมาทำไม โอเค
ข้องลาสกินเดอร์
New Game ผมต้องเล่นใหม่นะครับผม ภูมิใจเสนอ ฉันงงมาก <laughs> เวลา 01:25 น.ณ บ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง อะไรวะเนี่ย เราจะเล่นเป็นสาว นี่พ่อกับไอ้ตั้งยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย เราก็กดโอเคไป แล้วจากนั้นเราก็เดิน มา คุยกับพ่อก่อนใช่ป่าวะลองดู พ่อทำอะไรนะ โอเค ก็อ่านอะไรไปเรื่อยแหละลูก แล้วก็รอดูมวยยังไม่นอนอีกเหรอ มาเข้าห้องน้ำผมอ่านช้านะ ผมขอข้ามแล้วกัน แล้วจากนั้นก็ให้มาคุยกับไอ้ตั้ง ครับ นี่ไปนอนได้แล้วดูทีวีอยู่นั่นแหละ สมัยนี้เขาดูโทรทัศน์กันแล้ว ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> แป๊บนะ กูเพิ่งมาเก็ต ไม่พี่ต้องดูนี่ก่อน ในโทรทัศน์อ่ะ มีไม่มันประกาศอะไรไม่รู้ โอเค เราต้องมาดู โปรดทราบขณะนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีคนแจ้งว่าโดนผีหลอกเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการ <laughs> วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีและ อย่าออกไปไหนในเวลานี้ ขอขอบคุณ ข่าวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยดูอะไรเนี่ย รายการผีเหรอ มีแต่ตัวหนังสือฉายให้ดูเนี่ยนะ ไอ้ตั้งแกควรจะไปนอน ช่างมัน อ้าผีหลอก <laughs> เหี้ย นี่ผีเหรอเนี่ย ให้เราทำไง เฮ้ย ไม่มีเหี้ย ผีหน้าโคตรเหี้ยเลยสัส <laughs> หญิงสาวโดนผีหลอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และครอบครัวหลังจากนั้นผ่านไป3 ชั่วโมงก็มีแมวมาจากไหนไม่รู้มันแอบเข้ามาเพื่อจะมาหาของกิน แค่นี้เองเหรอ แมว ใช่ โอเคโอเคโอเค แมวธรรมดา ก็แง่ดิแมวธรรมดา แมวธรรมดาที่มัน <laughs> นี่แมวเหรอเนี่ย <laughs> แล้วมันยืนอย่างนี้ คือ ขอสำรวจหน่อยละกัน อุ๊ย ชิบหายละ ถ้วยรางวัล ตำจากแก้วแตก ยังไงวะทำไงดี เอา ให้กูทำไงอะ เก็บทำอะไรหลักฐานแม่มเลย <laughs> ไปในครัวดีกว่า เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไหนดูซิมีอะไรในตู้เย็นผมจะกดปลาทูนะอะไรดำๆนี่ผมรู้เลยมันคือช็อกโกแลตนะ กินปลาทู เรากินปลาทู อันนี้บอกเลยว่าพีคมาก อังอังอังโดเดบดาซูกิโอ้เหี้ย สมชื่อกับเกมอะฉันงงมากโอเค แล้วจากนั้นเราก็จะไปสำรวจห้อง ห้องพ่อคุณนะ อะไรวะเนี่ยเตียงนอน โต๊ะทำงาน วางไหมไอ้เหี้ยกดผิดช่างหัวแม่มัน โอ้ คือกูจะประสาทแดกกับเกมนี้แล้วเนี่ย เสียงดังออกมาจากประตูข้างหน้า เราก็กดไป วิ่งแม่ง เอ๊ะเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรมึง อะไร มึงมาให้หัวเราะแค่นี้นะแล้วมึงก็เดินจากไป ไอ้เย็ดแม่ กูว่ามึงป่วยทางจิตแล้วแหละเพื่อน กูรู้เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเอ้ยผมเพิ่งเคยเห็นอะไรวะ SCP เหรอ SCP ใช่ไหม SCP 096 ใช่ไหม ทุยบ้าละไม่ใช่โอเค เราก็จะไป มุ่งหน้าไปทาง ถนนใหญ่เอาเชี่ย โอเคให้เรามาทางนี้ แล้วก็เข้ามาทางนี้ แล้วก็เจอไอ้ ใช่ครับผมก็ต้องหนีให้มันชิบหายแล้วไง ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไอ้สัตว์ มันเป็น SCP ปลอมตัวมาครับ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ละโอ้ย เอานะ รันรันรัน กูต้องเอาอะไรกับมึงฮะกูต้องเอาอะไรกับมึง ไอสัตว์กูมาตายตอนนี้ อย่าคิดเลยจัก ฮะถ้ามึงอยู่ใน Gmod ถ้ามึงอยู่ใน Gmod กูซัดแม่งล่วงไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ ต้องวิ่งเข้าตลาดใช่ปะ เอ้าเหี้ยไม่วิ่งให้กู ทำไม เอาไปดิ โอ้โห มันต้องมี <laughs> เออไอ้เหี้ย ตรงนี้ อะไรวะเนี่ย ตลาดเถื่อนหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นตลาดเถื่อน มีการชำแหละเนื้อมนุษย์ด้วย โอเคผีตัวนั้นหายไปละ งั้นเรามุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลเลยดีกว่า ไอ้ทางนี้กับดัก นะไอ้ทางเลี้ยวนี่กับดัก <laughs> ให้เราขึ้นไปก่อนใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นโอเชต คุยกับมันหน่อย คิดอะไรอยู่สหายคิดว่ากูจะเล่นมุกผีโครงกระดูกในห้องวิทย์อย่างนั้นเหรอ <laughs> กูไม่เล่น <laughs> โอเคเราก็ไม่ต้องไปสนใจ นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่เปิดนะครับผม ไม่งั้นเฟล โอเคงั้นเราเข้ามา อ้าวชิบหายกุญแจอยู่ไหน อ๋อ ผมรู้ละ ผมลืมกุญแจ เดี๋ยวผมกลับไปเอากัน โอ้ยเหี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ช่วยฉันด้วยโอ้อย่าตามกูมายัดแม่
ฉันจะตามเธอไปทุกที่
ไอ้เหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอน
วิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้มึงจะมาทำไมมึงจะมาทำไม
ฉันจะตามเธอไป
มึงจะโอ้ กูจะมาเอากุญแจ นี่กูเล่นพลาดใช่ไหมฮะฮะ ฮะเอาใหม่
ผีหลอกวิญญาณหลอน
กุญแจเก็บ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
นั่นแหละ จะให้กูไปยังไง
ไปไหน
มึงจะให้กูไปยังไง
ฉันจะตาม
โอ๊ยชิบหาย
เธอไปทุกที่
เหี้ยมีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามเธอไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
อย่าเข้ามาเชียวนะ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามเธอไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
แต่ผมเป็นคนที่จู้เก่งอยู่นะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้เหี้ยนี่ผี โอ้ เปิด เดี๋ยวผมจะสำรวจ ในที่นี้ก่อนผม เล่นไปคร่าวๆนะครับผมไม่ได้สำรวจแบบเต็มร้อย อันนี้มีอะไร ฮะ ตู้เก็บเอกสาร เปิดอ่าน นายรามี ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาอ้างว่าเขาเห็นผีแต่ทางเราก็จะ ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะพยายามอธิบายว่ามีปัญหาทางสายตาอะไรแบบนี้โอเคผมขอไม่อ่านแล้วกันคือมันผมนี่เป็นคนที่แบบอ่านแบบช้าโคตรๆเฮ้ยอย่าออกไปนะผีมันอยู่ข้างนอก ก็แง่ดิเพิ่งวิ่งหนีมาเนี่ย เอา ไอ้นี่มันเป็นโรคจิตนะผมขอบอกไว้ก่อน แกจะไปไหนนะเฮ้ยเจ้าแมว แมว <laughs> แมว <laughs> ฮะแกว่าไงนะแกบ้าหรือเปล่าฮะพูดภาษาคนสิวะแกอยากโดนเหรอ ผีมันดักอยู่ข้างนอกตอนนี้อย่าเพึ่งไปที่ฉันห้ามแกไว้ก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละเชื่อฉัน เออกูเชื่อมึงก็ได้เว้ยเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับผม ผมก็จะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไร มีระเบิดวางอยู่เก็บแม่ม <laughs> เอออันนี้น่าจะเตียงคน อะไรคือคนเตียง คน ไข้ ครับ พี่ รู้ยัง เออรู้แล้ว มึงเขียนมาให้หมดเลยไหม เอออันนี้อะไร เออขอไม่อ่านขอข้าม ไปก่อนนะปวดขี้ โคตรเหี้ย ตามมันไปครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้โหมึงยัง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณ
โอ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน อ่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยฮ่าฮ่าตามฉันมาทำ กูว่ามันเป็นประสาทแล้วไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยนี่ชื่อรามี่นี่หว่า แกอยากกินขี้เหรอฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ ไอ้โคตรเหี้ยเลยอะไรให้ มันให้ไปอะไรไปสิเดี๋ยวก็ <laughs> ให้ไปหาน้ำมันเหรอ โหแล้วผีหลอกวิญญาณหลอนมันอยู่ข้างล่างข้างนอกอ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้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 พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
มา มา มามา
ผีหลอกวิญญาณหลอน้
โอ เชิด
หนีไปไหนไม่
คือมึงต้องการอะไร
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
โอ้โหให้กูมา ช่วยด้วย
ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
อ่ะ กดผิดอีก เวรเอ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม ผีหลอกวิญญาณ
คือผมเล่นพลาดอะทุกคน
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
กูจะเป็นประสาทก็วันนี้แหละ ขอยาพาราได้ปะ เจอกันพาร์ท 2